ครับหลังนี่ครับ วันนี้เดี๋ยว ตาพาไปดู อะไรนะเต่า ไม่เคยเห็น ตาบอกว่าเต่าแปลกแปลก เต่าแปลกมาก
ที่จับเลยจับนะครับ
เมียนะ ไหนอะ
โอ้ย ร้าน จับเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดู
จับเมื่อกี้เอง
จับได้เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้อะ
นี่ตาบอกว่าจับเต่าแปลกได้เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูนะครับ ไหน
เนี่ยพี่จับมือเลย
โอ้ยเต่าลายแบบนี้เขาเรียกเต่าอะไรเนาะ อุ้ยโอ้ย
เนี่ยนี่ลายปลอมมันคุณเคยอ่ะ
เต้โอ้เต่าแบบนี้ไม่เคยเห็นตัวนี้
ดู
มันกัดไหม
นี่
นะ
นี่ แหม เดี๋ยวโดน
<laughs> จะดูก่อน
ดะ
ถ้าวางกับพื้นล่ะ
โอ้วางพึ่งวิ่งจน
จริงนะ
น่าจริงเลย
เอาวางดูดิ เต่าอะไร เต่ามันมีลายแบบนี้ครับนี่
ไม่เคยจะตายอ่ะ
ตาบอกว่าไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่เต่าธรรมดาหรือตาไอหัวแดง
เออเนาะ ไอ้นี่หัวมันมีลายครับ โอ้ เอา มันจะไปไหนเนาะ โอ้มันเดินเร็วเต๋อ
เดี๋ยวนะ
จับเลย ปกติเต่าบ้านเราที่เคยเห็นกัน
ไม่ใช่นี้
มันไม่ใช่แบบนี้ แล้วท้องมันอ่ะ
ท้องมัน มือเล็บมันยาวจน
ลองดูเลขดู
นี่เล็กอย่างนี้ นั่นมือลาย
มันมีเสียงด้วย ผมก็ไม่เคยเห็นเต่าที่มีลายบนหัวสีแดงแบบนี้นะเขาเรียกเต่าอะไรเนาะ ด้านข้าง โอ้ด้านข้างก็แปลกด้วยนะเนี่ย
ไม่ลายหมดอ่ะ ดูดิ
ด้านข้างก็ลายแปลกนะครับ ตาไปเห็นที่ไหนนี่
นี่ตรงนี้จริง
สวยครับ น่าจะขายได้ ขนาดกล้วยลายเขายังขายได้ ไอ้นี่ เต่าลายนี้น่าจะขายได้นะเนี่ย
เต่า หัวแดง
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขามันแบนๆเรียกตะภาพหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่เนาะตะภาพมันไม่แข็งแบบนี้เนาะ
่
อ่ะครับ
จับเลย
เดี๋ยวดูหัวมันอีกนิดหนึ่ง
เจ็บปวดเลย
หัวเหมือนงูเนาะ มันคูตลอดเลย แต่ลายสวยครับ ใครทาแป้งแล้วนี่
เนี่ย เคย
โอ้โอ้โอ้
โดนโดน
โอ้โอ้ มันไม่กลัวคนด้วยครับ
คือเลยอ่ะนู่นมาแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แม่แจ๊กไม่เอา
โน่น มันวิ่งครับ เอา
ลื่นนะ แม่ก็
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย
กระงับเลย
มันคือมันงูเลย
คู่มันงูเลยอ่ะ
นั่น
เร็วด้วยแต่รอให้เตอร์ดู
ถ้าเต่า ที่เราเคยเห็นวางงี้มันไม่ไปเนาะ
ไม่ไปเนาะ จับมันก็อยู่เนี่ยแต่ อันนี้โอ้โห จับมันก็ไม่อยู่อ่ะ
นี่
นั่นแหละ เจ้า มาดูเล็กหน่อย
โอ้ โอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะจับเรามันเนาะ
โอ้แรงเยอะครับ
แรงไหมแรงจะเนาะเนาะ
ไหนให้คนชำนาญมาดูหน่อยสิ เรียกเต่าอะไรเนาะ
ว่าเขาอะไรเคยมาเจ๊ เนี่ยนะมาหอมมานี่ เนี่ยเรียบตัวเคยเรียกอะไร721
ฮะมันขู่มันงูเลยอะลูก
โอ้ทำไมอย่างนี้ล่ะ
นู้นไอ้จะมึง
เดี๋ยวให้ดูด้วยสัก
ต้องไปให้ใครดูเนาะนี่เนี่ยตรงนี้มันเป็นลายอย่างนี้ด้วยเนี่ย
มือลาย
ปกติเราไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ นี่มันมีลายอย่างนี้ด้วย
นี่เรียบเรียบเสาเคยเรียบ
มา
นี่เลย
โมโยจะยมเรียบแต่โม
นี่เลยนี่เลย
เออยมยมเลย
นู่นเสาเนาะ ยมมันเรียบเนี่ย
นี่ต้องให้คนชำนาญนี่
ยมเรียบเนี่ย
เดี๋ยวมา
เคยเลยเจ็ด
เอาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทาแป้งให้หน่อย
จับได้จำมือเลยนี่จำมือเลย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเจอแล้วต้องทาของแปลก เพื่อจะมีโชคลาภเนาะ
ดู
จำตั้งใดเมียต้อง
สวยอ่ะ
มันคู่ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
นี่มันโน่อยู่เจาะเวงปัน
ดูนะ เดี๋ยว
โน่อะไรก็ทำได้คืนยังไง
ไปนะ
เดี๋ยวนี่อะไรที่เจอ ตัว
เห็นในป่าอ้อยนี่นะ อ้อยป่า
นั่นน่ะปลา
ต้น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไอ้หญ้านี่นะ
น้องมันโน่
ดูดิ มองเมื่อกี้
มันเอาขากูจะนี่เจ้าน้อง จับตัวน้อง
เนี่ยมันแปลกตรงแดงๆตรงหัวนี่นะ
หัวน่ะ
ไม่เคยเห็นนะ
ดูนะ
มัน
<laughs> จับจะไม่อยู่
เฮ้ยทำไมขามันเป็นเหมือน
ครับ
ขาไอ้สีแดงอ่ะ
เดี๋ยวดูขาก่อนขามันแบนๆอ่ะ
ดูอ่ะ เดี๋ยว เออ เล็บยาวมากเลยอ่ะ
เจาะยาว
ขาเหมือนขาเป็ดอ่ะ
เออ นี่ทีแรกขามันขาเป็ดน่ะ
เจาะ เจาะยาวเวียนเรา
อ้าปาก โอ้ยเดี๋ยวเขาหอบเขาร้อนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ร้อนหรอก
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพ่อดิเดี๋ยวอย่านะ
มันคูยาย ไม่ดูหางเขายาย
เดี๋ยวดูขา
รุมก่อน
อย่าไปจับมันมันโหด
ไม่ดูคออ่ะ
ก่อนก่อนก่อนวีจะนับ
โอ้ นี่
มันคูตลอดเลยครับ
มันดูด้วยยาย
โอ้เนี่ย
นี่ลอง
เนี่ยเคยอ่ะเนี่ยเคยเจ็ดอ่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่ดู
นี่ อะไรนะนี่มันเลย
เดี๋ยวดู
อ่ะดูกันไปผมไม่รู้หรอก <laughs> ผมดูไม่รู้หรอก
เนี่ยkita 7 2 7 2 1เนี่ย
มี ตอนไหนไหน
นี่เราจำได้ยังไงจำไม่ได้
เดี๋ยวดูลง
อันนี้
ตรงไหน
นี่เราเปล่าแล้ว
ข้างนี้บอกว่า
เออครั้งนี้แหละ
อ้าว
ครั้งนี้ให้
นี่หรือเปล่านี่
เขาเรียกว่าเต่าแปลก
นี่แตรนี่แตร
อันนี้
ใครรู้บอกด้วยนะครับเต่าตระกูลอะไรเนี่ยเต่าพันธุ์อะไรเนี่ย
นี่เลข7นะใช่ไหม
น่าจะได้หลายตังค์มั้งนี่ น่าจะแพงเหมือนกล้วยลายนะเนี่ย
สีมันทอง
อย่าไปแย่
โอ้โห
ดูมือ
มันร้อนนี่มันทำร้อน
<laughs>
นะ
รัวอย่าง
อาปากไม่งับเลยนะไม่อาเลยนะ
แต่ฝนไม่ นี่เคยเนี่ยแตรเนี่ย
มันเหลืองจนอ่ะมันตัดหน้าไอ้นายเมื่อกี้เอง วิ่งเร็วจัง
ดูเล็บเขาเห็นอะไรซูมดูซิเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยผมน่ะ
โอ้ยทำไมกันนะน้อง
ก็เอ็มนี่ก็
เห็น7 2 1
โอ้ดูกระสาย
นั่น
ดูกระสายตูดเขาดู
ลายสวยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาดูของแปลกหน่อยเต่าแปลกๆแต่ดูขามันแปลกอ่ะ
ดูหัวเขา
ทองสีทองเลย
หัวสีทอง
ดูอ่ะเนี่ย
หัวมีสีแดงด้วย
เดี๋ยวอาปาก
พอดีเลี้ยงกันไหมนะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวโอ้โหเล็บยาวมากเลยอ่ะดูเป็น
ในหัวไม่ใช่ แล้วตัวมันเหลืองจน
แล้วเคยเนี่ย
นี่
ลาย
ตาบอกว่าไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เคยเห็นผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละเต่าที่มีหัวลายแบบนี้แล้วก็ลายแบบนี้ด้วย
สีแดงแล้วหัวแดงแดง
เหมือนเลขสามเลยเหมือนเลขสามตรงนั้นแหละ
เล็บยาวเลยเนี่ย ออกอะไรเอ้ยตาใหญ่เว้ยโอ้ไม่อันไม่อัน อย่ากระเจ้าสิ ค่อยๆดีเล็บยาวด้วย ไงเลยใจพัง
ได้เรียกอะไร เอา
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเคย
เห็นตอนแรกหนูเห็น721ที่เต่านี่แหละ
721
พอดีเดี๋ยวเอา
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูมันอ้าปากมันจะงับมันอ่ะ
เจ็ด
ก็เลยเนี่ย
ไม่เห็นก็เลขเจ็ดตัวเดียว
อันนี้สี่ ไหม
ลายตาก็ลายเลข
เอออะไรเลย อ้าปาก
นั้นอยู่ไหมยายเตอะ
ฮะ
เต่าที่โอนให้ยายดูนั้นอยู่ไหมยาย
เล็บก็ยาวด้วย
ไม่อยาก
โอ้โน่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูไปจะไปโดด
ได้อย่าเดี๋ยวต้องอับมือไอ้คนถ้าคนไม่ร้องไง
ว่าไม่ร้องไม่นั่นนะ
ไม่อะ
มันขาดไม่ได้ยับน่ะ
โน่
เดี๋ยวดู
นี่นะครับดูเล็บยาวด้วย ปกติเต่าเล็บยาวแบบนี้บอก
ไม่หรอก
ยาวแต่มันบางทีมันก็กุดจนอ่ะ
ยายเตอะแล้วเต่าวันนั้นอยู่ไหมยายเตอะที่โอนเอามาให้วันนั้นอ่ะ
นี่ไม่แต่พูดเลย
ขาหลังก็แบนเหมือนเป็ดอะ
มันจะงับอ่ะ
วิ่งเร็วจน
หนูปล่อยเดี๋ยววิ่งเลยโก้ได้กด
ไม่เห็นน่าจะให้เลขเนาะ
ไม่เห็นมีเลขอะไรหรอก
แต่เคยเลยรู้ว่าอย่างนั้นอ่ะอันนู้นเคยบาดเจ็บนั่น
เดี๋ยวไม่ค่อยนั่นหรอก
อ่ะ ใครได้ก็จะมีโชคมั้ง
เสียงดวง
<laughs> อ่ะ แต่ลายสวยมาก เอานั่น
โอ้ ยด้วยรถเอาสิ
<laughs>
อุ้ยไปไหนไปไหนโอ้
ให้โก้ช่วยจับให้โก้ช่วยจับ
กระโดดมาเราวิ่งเต็มที่เลยเราปล่อยดูสิ
วิ่งเร็วมาก
ไอ้โก้ช่วยจับไหม
ไปไหนเดี๋ยวก่อนสิ ดูหวยก่อนบอกหวย
แต่วันนั้นวิ่งเร็ว
โอ้ยบอกหวยลุงลานหน่อยสิวะ
เต่าแม่งโคตรสะอาดเลย
อ่านมาก ดูเขากระเจ้ามือ
ก็
จับมันแล้ววันเนี่ย
ปกติถ้าเต่าที่เราเคยเห็นจะถ้าวางแล้วก็ไม่ไปไหนหรอก
หดมันหด
เราหานี่
ยามือกี่ทายกรอยมือกี่ทายกรอยตั้งหลักยามือกี่ตัว โอ้เดี๋ยวอย่ามาได้เห็นนั่นเลยเดี๋ยวก่อน
อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ <laughs> เพราะเราเองก็ไม่รู้ ว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่ว่าลายสวยบอกจริงครับลายสวยจริงครับ
หัวแดงต่างหากลุง
หัวแดงลายขอบนี่ก็สวย ไหนจับหางหน่อยดิเผื่อจะมีลาบ
อย่าไปจับ เต่าไม่ไปอย่าเอาไม้แย่ตูด
นี่ตรงนี้เหมือนเอาโอ่งเอาอ่าง
ดูเขาจะหัน
ใครเจอ
ดูเขานะ ดุมากเลยอ่ะ
ลูกคนนายเก็บได้ เดินไปวิ่งตัดหน้า
อ่ะมาวันนี้ก็เจอเต่าแปลกๆดูกันนะครับ
กินหญ้าได้เอง กินไหม
ไม่กินหรอก มันต้องกิน
กัดอะไรอ่ะ
อาหาร
นี่เรามือนะ
อันเนี้ยเต่าลายน่าจะได้หลายแสนมั้งเนี่ย
หลายหมื่นก็พอแล้วมั้ง
<laughs> ไม่รู้ กล้วยลายยังขายได้หลักหมื่นเลย
หัวแดงด้วยมีเต่าแบบนี้ไหม
ไม่รู้ไม่เคยเห็นพึ่งเห็นเหมือนกันเลยแหละ
ขาเขาก็พัดโมยจื้อกี่ยังจื้อเตี๋ย มือ
เอาไปเก็บไว้ก่อน
ไปเลยนี่แหละ
นี่โอ้นี่ยายไปไหน
<laughs> นี่
ใส่ตรงนู้น
ให้กินผักบุ้ง
ผักบุ้งเยอะนะ
อ่ะปิด
เดี๋ยวก็ส่งก่อน